สวัสดีครับ ผมอินทราเทพคำภูนอก วันนี้ผมจะมาร้องเพลงคำว่ารัก ซึ่งแต่งจากชีวิตจริงของผม ขอมอบเสียงเพลงแทนความรู้สึก แทนความนึกคิดทุกอย่าง มอบไปให้คนที่ผมรักนะครับผม ตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่เกาะไต้หวัน บริษัทซุนหยวนแผนก SK เครื่อง 5 นะครับ วันที่ 6 มีนาคมผมก็จะกลับเมืองไทยไปหาพ่อหาแม่ หาลูกสาว และก็หาแฟนสุดที่รัก ขอฝากคำว่ารักนี้นะครับผมเป็นเสียงเพลงสื่อถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในหัวใจของผม ให้แฟนผมได้รู้ว่าผมรักเธอด้วยความจริงใจ ผมเป็นคนเสียงไม่ดีแต่ชอบแต่งเพลงนะครับ เพลงนี้แต่งจากชีวิตจริงของผม เชิญชมและรับฟังได้เลยครับคำว่ารักที่เธอให้ฉันมาตลอดเวลาเป็นรักจริงหรือรักลวงใจ ส่วนคำว่ารักที่ฉันให้เธอไป รักจริงจากใจให้เธอไปหัวใจทั้งดวง รักจริงจากใจให้เธอไปหัวใจทั้งดวง ผิดใช่ไหมพี่รักจริงเป็นห่วงเธอ เป็นห่วงเสมอเพราะว่าเรานั้นอยู่ไกลกัน คำว่ารักที่ให้มา สัญญาฉันจะมันรักให้กัน รักษา ให้คงมี ผิดมากไหมพี่รักจริง คอยเป็นห่วง ใจทั้งดวงมอบให้เธอด้วยความรักจริง คำว่ารักที่ฉันให้น้องหญิง ฉันรักจริงรักแต่เธอนั้นเพียงคนเดียว คำว่ารักที่ฉันให้แก่เธอ คือรักเสมอรักแต่เธอไม่เคยลืมเลือน คำว่ารักคอยย้ำเตือนอย่าลืมเลือนว่าเรานั้นรักกัน อย่าลืมเลือนว่าเรานั้นรักกัน ผิดมากไหมที่รักจริงคอยเป็นห่วง ใจทั้งดวงมอบให้เธอด้วยความรักจริง คำว่ารักที่ฉันให้น้องหญิง ฉันรักจริง รักแต่เธอนั้นเพียงคนเดียว คำว่ารักที่ฉันให้แก่เธอ คือรักเสมอ รักแต่เธอไม่เคยลืมเลือน คำว่ารักคอยย้ำเตือน อย่าลืมเลือนว่าเรานั้นรักกัน อย่าลืมเลือนว่าเรานั้นรักกัน จบแล้วครับผม ผมอินทราเทพเป็นคนเสียงไม่ดี แต่ชอบแต่งเพลง ขอเอาเสียงเพลงนี้แทนความรู้สึก แทนคำพูดทุกคำ มอบให้แก่คนที่ผมรัก ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ บาย ขอความสุขจงมีแก่เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ